ครับ นนท์ไทยรถไถมือสอง บ่าวจงพาเลาะ สวัสดีครับ สวัสดี 17 ครับ สิงหาคม 2568 ครับ อุ้ย มา เซเว่นเดินเข้ามาครับ ขออนุญาตมารีวิวครับ ตรงมุมดูบรรยากาศแพนรอบๆ เซเว่น ผมจำได้ครับ ประมาณเกือบ 3 เดือน 4 เดือนที่แล้วครับ มาซื้อรถ แล้วก็มาจอดหม่องนี้แหละครับนี่ เดี๋ยวพ่อจับต่อดีกว่า จะได้พูดถูก รถคันนี้ซื้อมาจากไชยวานครับ ทีมงานทางอุดรธานีแบ่งปันมาให้นะครับ ประมาณนี้ครับ ก่อนเข้าอำเภอบ้านม่วงครับ นี่แม่น้ำสงครามครับนี่ บ้านเหล่าผักใสประมาณนี้นะครับ ขออนุญาตมาดูรถนะครับ สภาพ <laughs> คิดถึงความเดิมครับ แล้วก็ชื่นชมครับในความอึดถึกทนของไอ้เจ้าตัวนี้ครับ ไม่ใช่ธรรมดาจริงๆ อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยผมไปมุกดาหารครับ ประมาณ 400 กิโล 400 กว่าโลครับ ขนรถไถไปแล้วก็ขนรถไถกลับ บู๊ย เติมน้ำมันประมาณเต็มถังของบิ๊กเอ็มครับ บิ๊กเอ็มฝาแดงคันนี้ที่อยู่ประมาณ 1,400 บ่เกิน 1,500 เบิดเครื่องถังพี่น้องเชื่อบ่ <laughs> ประมาณ 400 กว่ากิโลครับ บรรทุกหนักด้วย วิ่งกลางสายฝนครับ นี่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  โอ้ย เบิ่งความอึดของทนของเพิ่นครับ นี่นี่นี่ ขออนุญาตชื่นชมนะครับ เพราะว่าใส่รถหลายคันครับอยู่บ้านนะครับ ทั้งบิ๊กเอ็ม ทั้งเงินอีซูซุ เนี่ย ทั้งบิ๊กเอ็ม ทั้งอีซูซุ แล้วก็จะไปรับตัว TFR มา เดี๋ยวจะเปรียบเทียบครับเนี่ย น้ำมันเครื่องยังใสๆ เลยครับนี่ คันนี้ทำไปเยอะพอสมควรครับ
เปนะนี่ไง เปไว้
เฮ็ดแอร์ใหม่นะครับ เฮ็ดลอยใส่ล้อแม็กครับ เฮ็ดคลัตช์ ติดฟิล์ม ติดคอก ใส่ไลเนอร์นะครับ ปูภายใน เฮ็ด พ.ร.บ. ต่อภาษี มีประกันพี่น้องครับ ตัวนี้มีประกันชั้นสองครับ สองพัดพุ้นเด้ ไม่ใช่ธรรมดาครับ เพราะว่าเป็นรถใช้งานครับ วันนี้มารับรถไถนามาด้วย โอ้ย นี่ครับ เฮ็ดพ่วงพร้อมครับเนี่ย ติดพ่วงลาก อึดถึกทนของแท้ครับ นิสสันบิ๊กเอ็ม คิงแคปครับ นี่นี่นี่ โอ้ย ชื่นชมครับเนี่ย วันผมได้มาผมก็มาจอดประมาณนี้แหละ มาจอดรีวิวรอบหนึ่งนะครับ EP ต้นๆ ของบิ๊กเอ็มครับ โอ้ย บรรยากาศเบิ่งคุณ บรรยากาศสวยๆ น้ำลงครับ น้ำบกลงหลายครับ นี่นี่ น้ำลงครับ น้ำลง สวัสดีครับหน่อยเรื่องเด็กๆ ไป
สวัสดีครับ
นี่นะครับเนี่ย รถเข้าไฮ่เข้าสวนประมาณนี้ครับพี่น้องครับ คันแม่นอีซูซุกับ TFR ครับ คันแม่นนิสสันกับบิ๊กเอ็ม ฝาแดงประมาณนี้แหละครับเนี่ย แห้งๆ เลยครับ นี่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  โอ้ย ยอมรับเพิ่นอยู่ครับนี่ ไม่จุกจิกครับ ประหยัดน้ำมันด้วย <laughs> สวัสดีครับ นู่น
สวัสดีครับ
นู่นทีมงานครับ นี่ก็ทีมงานสายแข็งครับ ไปด้วยทุกที่ครับ
พร้อมช่าง
เอ้ย